เมื่อวานนี้คุณแพทองทนันหรือหัวหน้าพักเพื่อไทยองค์เองก็ยังโพส์ภาพคุณทักงสินกับครอบครัวลงไอจแล้วก็บอกว่าพิธีลงเสาเอกคงจะไปลงเสาเอกบ้านใหม่ที่ไหนนะ ค่ะนี่ก็ <ลง S 1> มีมีหลายภาพเลยค่ะก็เป็นภาพครอบครัวนะคะที่อยู่กันครบพี่ชายคุณโอ๊คใช่ไหมคะคุณเอมแล้วก็มีคุณอุ้งอิงกับสามีแล้วก็ลูกอีกสองคนแล้วก็มีคุณทักษิณแล้วก็คุณหญิงพจมานค่ะเนี่ยลงหลายภาพเลยข้อความที่เขียนประกอบในเขียนเอาไว้ว่าพิธีลงเสาเอก home is where the heart is thanks to all my love one นี่ค่ะนี่ก็พร้อมหน้าพร้อมตา อ่าไม่รู้ที่ไหนยังไงนะค่ะต่นานบริเวณดูกว้างขวางนะแต่ย้อนกลับมาวันที่คุณรัสินกับลูกก็คือคุณโอ๊กนะเท่าที่เห็นวันนั้นนะค่ะแล้วก็มีบรรดาสอสดีสสมีรัฐมนตรีไปที่ร้านเยี่ยมใต้วันนั้นเนี่ยมากันเต็มเลยค่ะรัฐมนตรีก็เห็นคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยมีคุณอนุทินใช่ไหม ใช่ค่ะสอส,อ,ส<า>อีกหลายวงสวัสดิ์อดีตนายกกับคุณยวภาวงสวัสดิ์น้องสาวคุณทักษิณเห็นว่าตามไปสมทบแล้วก็จะมีเนี่ยคุณคณแจนใช่ไหมค่ะคุณพวงเพชรชุลเอียดอดีตที่สำนักนายกนะแล้วก็มีสอสอ,อย่างครูมานิดนี่ค่ะคุณวรวัตรเอื้อพิญญกุลนี่เนี่เนี่ยดูภาพอันนี้ควรคุณอนุสรเอี่ยมสะอาดแล้วก็มีร้อยเอกธรรมนัสใช่ค่ะอีกภาพหนึ่งนี่ร้อยเอกธรรมนัสพรมเผา อันนี้นายกประจย์เชียงใหม่มากรุงเทพได้วเหรอคุณพิชัยโพงเลอรอดีนนอนเนี่ยที่ยืนคู่กับคุณอภรรยาคุณนัทธุฒิอ่ะเดี๋ยวจะเห็นภาพคือมันมีแหล่งข่าวซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงประการใดแต่เมื่อเป็นแหล่งข่าวก็ต้องมานำเสนอบอกว่าวันนั้นคุณทักษิณมีการพูดคุยกับอนุทินคุณอนุทินชาวเรือคูณหัวหน้าพักภูมิใจไทยรองนายกเลิาตุีมหาไทย ประเด็นเรื่องกัญชาเห็นว่ามีการพูดจากันนะเพราะคุณสมศักดิ์กอย่เนี่ยรัมตีสาสุขปัจจุบันใช่ไหม <ฮะ S 2> คุณนรุทินเนี่ยอดีตรัมตีสาสุขซึ่งเป็นคนปลดล็อกกัญชาออกจากยาเสพติดขณะที่คุณสมศักดิ์รับข้อสั่งการนายกเศรษฐาเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติด นี่ยมีรายง,งานข่าวบอกยังไงบอกว่ามีการคุยกันจริงๆคุยกันหลายเรื่องนะคะโดยเฉพาะเรื่องประเด็นกัญชาเนี่ยเหมือนกับคุณทักษิณเนี่ยถามเคลียใช่ไหมคุยกับคุณสมศักดิ์แล้วก็ทําความเข้าใจกับคุณอนุทินถึงความจําเป็นในการขับเคลื่อนเรื่องนี้ของพักเพื่อไทยค่ะจนกลายเป็นนโยบายรัฐบาลแล้วก็ยืนยันว่าถึงยังไงก็ต้องร่วมรัฐบาลกันต่อไปก็หมายถึงพูดจาให้เกิดความเข้าใจตรงกันแล้วก็ยืนยันว่าตําแหน่งรัฐมนตรีมหัดไทยก็คือตําแหน่งของคุณอน,อนุทินในปัจจุบันน่ะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแน่ ที่ไทยรัฐเขารายงานอย่างนั้นนะ,ะขนาดเดียวกันก็ยังพูดถึงกรณีของน้ำตีในกระทรวงมหาดไทยเนื่องจากมีน้ำตีของเพื่อไทยคนเดิงคุณเกรียงกตินันมาด้วยนี่ย ใช่ค่ะเหมือนฝากคุณรัตุทินว่าดูเหมือนคุณเกรียงจะมีข้าราชการเกียร์ว่างเหรออืมคือมีปัญหาในกระทรวงทีมงานข้าราชการสายของภูมิใจไทยไมเกรียงเนี่ยกอดไหลคุณอันนี้เนี่ยคุณเกรียงเนี่ยอยู่ทั้งหลังคุณสมชายกับคุณพวงเพชรค่ะค่ะใช่ใช่รำติช่วยมาไทยใช่ค่ะเป็นยังไงแหล่งข่าวเหมือนกับแหล่งข่าวบอกว่าที่คุยกันบอกมันมีปัญหาในกระทรวงค่ะทีมงานข้าราชการสายพักภูมิใจไทยไม่ตอบสนองคําสั่งรัฐมนตรีของพักเพื่อไทยบอกอธิบดีบังกรมเนี่ยใส่ เกียร์ว่างเช้าชามเย็นชามก็เลยฝากให้คุณอนุทินะช่วยแบ่งงานแล้วก็กําหนดสายบังคับบัญชาให้ชัดเจนเด็ดขาดปลดเกียร์ว่างข้าราชการทุกระดับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลแหล่งข่าวบอกว่าคุณอนุทินก็ล้วนแต่ตอบรับนะคะพร้อมจะให้หความร่วมมือในทุกเรื่องไม่ได้มีท่าทีจะติดใจอะไรคือมหาดไทยเนี่ยมีเพื่อไทยอยู่คนเดียวก็คือคุณเกรียงไกรน,น,น,นั้นที่เหลือเนี่ยว่วาการคุณอนุทินชาบิรโกน ช่วยว่าการคุณชาดายไทยเศษช่วยว่าการคุณทรงศักดิ์ทองศรีจำได้ไหมเอออันนี้ก็ไปรู้แหล่งข่าวว่าและยังมีดูเหมือนข่าวว่าจะพูดกับคุณธรรมนัฐเนื่องจากกระทรวงเกษตรไม่มีรัฐมนตรีพักอื่นเลยไม่มีรัฐมนตรีเพื่อไทยด้วยเพราะคุณชัยยาพรหมมาถูกปรับออกไปคแหล่งข่าวอ้างว่าคุณทักษิณฝากคุณธรรมนัฐบอกช่วยรับ ปัญหาจากบรรดาสอสอเพื่อไทยด้วยเหรอใช่ค่ะก็คือคุณทักษิณนะตามรายงานบอกคุยกับร้อยเอกธรรมนัสแล้วก็คุณอัฐกรรัฐมนตรีช่วยกเกษตรศซึ่งไปด้วยนะคะแล้วสองท่านเนี่ยพลังประชารัฐแล้วก็มีคุณอิทธิซึ่งเป็นคุณพ่อของคุณอัฐกร,ร,รเนี่ยไปร่วมด้วยคุณทักษิณฝากฝังเรื่องการดูแลประสานงานในกระทรวงกรเกษตรศของบรรดาสสพักเพื่อไทยคะ่ะเขาบอกบรรยากาศเนี่ยชื่นมื่นมากนะคะพูดคุยหยอกล้อกัน และดูจะเป็นการปลอบใจคนที่หลุดจากั้มตรีหรือคนที่หวังจะเป็นล้มตรีแต่ไม่ได้เป็นด้วยไม่ใช่เหรอแรงข่าวที่ไทยรัฐเขาลงอ่ะบอกคุณทักษิณนะคุยกับเหล่าสอสอ,อาวุโสโดยเฉพาะกลุ่มอีสานเรื่องการปรับคอรมอรที่ผ่านมาหลังจากที่กลุ่มนี้เนี่ยท่านรู้สึกว่าท่านถูกมองข้ามไม่ได้รับโคต้าตําแหน่งรัฐมนตรีแล้วกลายเป็นสอสอรุ่นใหม่ที่ได้ตาแหน่งรัฐมนตรีไปก็มีการพูดอันนี้อันนี้ไทยรัฐเขาใช้คําว่าพูดจาหวานล้อมว ปลอบใจว่าการปรับคอรมอไม่ได้จบเพียงครั้งนี้ครั้งหน้าครั้งถัดไปยังมีโอกาสเช่นเดียวกับคุณพวงเพชรค่ะคุณพวงเพชรท่านไปด้วยใช่ไหมฮะอดีตท่านารัฐมนตรีประจวบศนานงนายกท่านถูก<พ>ปรับรลยคุณทังษิณก็บอกว่าออกได้ก็กลับเข้ามาใหม่ได้นี่ค่ะ